สวัสดีจ้า พบกับช่องแม่น้องเกรซอีกแล้วค่ะเนาะ คือเก่าคือเดิมจ้า มื้อนี้ก็พากันขึ้นภูนะคะเนาะ มาเลาะมาจอบเบิ่งเห็ดจ้า มื้อนี้พิกัดภูบ้านนาบอนเด้อค่ะเด้อ ภูก่อนะคะ ทางนาบอนนะคะเนาะ ไปลุ้นไปชมนำกันนะจ้า ว่ามื้อนี้สิได้เห็ดหยังแหน่ ก็เปลี่ยนหมายใหม่แล้วจ้า ไปกันเลยค่ะ เจอแล้วจ้าเพื่อนๆ ระโงกดอกแรกแหกหมาน <laughs> ระโงกเหลืองจ้า ดอกน้อยๆ มันหมาน เห็ดปวกดอกเดียวจ้า เห็ดปวกแม่หม้ายนะคะเนาะ <laughs> เห็ดปวกดอกเดียว เห็ดหาดส้มจ้า หรือเห็ดน้ำนมนะคะเนาะ เฮาตัดแล้วเพิ่นจะเป็นยางนะจ้ะนี่จ้ะ เป็นน้ำนมนะคะเนาะ เห็ดหาดส้มหรือเห็ดน้ำนม เห็ดชนิดนี้จะบ่หืนนะคะเด้อ นึ่งแซ่บจ้า แกงก็แซ่บนะคะเนาะ เห็ดขาวดินจ้า ขาวดินดอกนุ่มๆเลยนะคะเนาะ เห็ดขาวดินจ้า หลายดอกเลยนะคะเนาะ นะ สามดอกเลยจ้า ทางนี้อีกดอกหนึ่งจ้า ขาวดิน เห็ดขาวดิน ดอกแข็งๆเลยนะคะ เจอไข่เห็ดระโงกแล้วจ้า แม่น้องเกรซคิดว่าเห็ดระโงกแล้วจ้ะ เบาๆนะ เพราะว่าไข่เขาจะต่างกันอยู่นะคะเนาะ แม่นอีหลีจ้า เห็ดระโงกขาวเด้อจ้ะเนี่ย สองไข่เนาะ สองไข่จ้า ขาวแป้งจ้า แข็งเลยนะคะเนาะ อุ้ย จ้า ป่านะคะ คักจังเลย โล่งใช่ค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยมีเห็ดเนาะ ป่าโล่ง ป่าแปนเด้อจ้ะ แต่ว่าบ่ค่อยมีเห็ดหาเลย แต่แม่นว่ายามเห็ดเกิดได้หลายคือสิคัก โอ้ย จั่งใดจะมาเก็บกินหมด โอ้ย เขาเจ้าละบ่เอาเห็ดข้าวแป้งแล้วจ้ะนี่ มุ่นถิ่มหมดละ ตอนนี้ก็เข้ามาในป่านี่แล้วเนาะค่ะเนาะ เป็นป่าที่บ่ได้ไฟไหม้นะจ้ะ ก็โคกเดียวกันนี่เนาะค่ะเนาะ โคกเดียวกันนี่จ้ะ แต่ตรงนี้นั่น ตรงนี้บ่ได้ถืกไฟไหม้นะคะเนาะ ที่แม่น้องเกรซเข้าที่แรกนั่น ตรงนั้นน่ะไฟไหม้จ้ะ จะแปนๆ ก็เข้ามาเลาะเบิ่งตรงนี้เนาะค่ะเนาะ เพื่อจะมีเห็ดให้เฮาได้เก็บแน่เนาะค่ะเนาะ มาแล้วดอกหนึ่งจ้า เห็ดถ่านจ้า ถ่านก็ปวกขึ้นแล้ว นี่เราก็เจอเห็ดกอแดงแล้วจ้า โอ้ย หลุดไปแล้ว หลุดไปแล้ว ใบไม้ติด สวยๆ จ้า ขาใหญ่เลย ดอกแรกแหกหมานนะคะเนาะ สำหรับเห็ดกอแดง หมานจ้า กะแป้งจ้า จุ่มๆ เลยนะคะเนาะ ตอนนี้ฝนก็ลงเม็ดแล้วเนาะค่ะเนาะ น้องเกรซก็จะปิดกล้องก่อนจ้ะ เห็ดน้ำหมากดอกหนึ่งจ้ะ ไข่เห็ดระโงกขาวจ้า นะ ไข่บักใหญ่ๆ เลยเนาะค่ะเนาะ จ้ะ เหลืองๆ แล้ว หมาน เห็ดกอแดงจ้า สองดอกแล้วจ้าเนี่ย บานหนึ่งนะคะเนาะ กับจูมหนึ่งจ้าเนี่ย เก็บจูมก่อนนะคะเนาะ อ๋อ มันหมาน มันหมาน สายแถวนี้บ่มีคนย่างมาแล้วกันเนี่ย นี่ งามจ้า พ้อของดำอีกแล้วจ้า เห็ดถ่านสองดอก เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน จ้ะ ไข่เห็ดระโงกจ้า หนึ่งไข่กับหนึ่งจูมเนาะค่ะเนาะ ไปเอาจูมจ้าบัดนี้ จ้า จูมหนึ่งจ้า ดอกระโงกก็ดอกน้อยๆ เนาะค่ะเนาะ ดอกบ่ใหญ่ปานใดจ้า หนึ่งไข่กับหนึ่งจูม คือว่าเห็ดน้ำนมเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือเห็ดน้ำนมนะคะเนาะ ดอกส้มๆ นะ เห็ดน้ำหมากจ้า เห็ดน้ำหมากจ้า ดอกงามๆ เลยค่ะ น้ำหมากอีกดอกหนึ่งจ้า ขาวจั๊วะเลยท้อง ไข่เห็ดระโงกจ้า หนึ่งไข่กับหนึ่งจูมเนาะค่ะเนาะ ไปเอาจุ่มจ้าบัดนี้ จ้า จุ่มหนึ่งจ้า ดอกระโงกก็ดอกน้อยๆ เนาะค่ะเนาะ ดอกบ่ใหญ่ปานใดจ้า หนึ่งไข่กับหนึ่งจุ่ม คือว่าเห็ดน้ำนมเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือเห็ดน้ำนมเนาะค่ะเนาะ ดอกส้มๆ นะ เห็ดน้ำหมากจ้า เห็ดน้ำหมากจ้า ดอกงามๆ เลยค่ะ น้ำหมากอีกดอกหนึ่งจ้า ขาวจั๊วะเลยท้อง